สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ มาชมบรรยากาศบนจุดชมวิวครับพี่น้อง ยาม แดดบ่ออกครับสวยแล้วล่ะประมาณโมงหนึ่งแต่ว่าแดดก็ยังบ่ทันออกเนาะครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มื้อวานตกเหมือนมื้อมื้อคืนก็ตกเหมือนคืนครับพี่น้อง รถช่างหมี ช่างหมีโซลาร์เซลล์ช่างหมีโซลาร์เซลล์เข้ามาทำไม ไปครับพี่น้องไปเบิ่งว่าช่างหมีเพิ่นเข้ามาหยังเนาะ เพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์มันมีอยู่แผงหนึ่ง มันเคลื่อนได้ครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเสามันทรุดเนาะ น้ำเซาะแล้วเสาทรุด มันก็เลยเฮ็ดให้แผงขยับครับ ช่างหมีเพิ่นก็เลยอาสาเข้ามาเบิ่งให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ทะเบียนรถช่างหมี 278 ไปครับพี่น้องช่างหมีเพิ่นอาสามาเบิ่ง แผงโซลาร์เซลล์ให้ครับเนี่ย เสามันทรุด แผงมันเคลื่อน
อ๋อเพิ่นขยับอันเสาใหม่บ่ครับ
แม่นครับเสามันทรุดครับ
อ๋อเสามันทรุด
น้ำเซาะ
พอเขาขยับศูนย์ใหม่ทั้งครึ่งมันก็ ขยับตาม
ครับ ผมก็ว่าเอ้าเสาแผงมันคือบ่ส่ำกัน
มันบ่แม่นแผงมันซ้ำกันคือเพิ่นบิดข้างมันบ่เท่ากัน
แม่น
อันอื่นมันเพิ่นก็อยู่คือเก่าอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาเฮาบิดข้างฉากมันบ่เท่ากัน
นี่อันนี้ก็จักสิลงตอนใดล่ะนี่ นี่น้ำเริ่มเซาะลงอีกแล้วนี่
แค่นี้แหละครับ ก็บ่ยากครับมันบ่ได้เป็นหยังตัวนี้ก็บ่ได้เป็นหยัง ตัวนี้ก็ปกติบ่ได้เป็นหยังครับแน่นอยู่ แน่นอยู่คือเก่า ตัวนี้เพิ่นก็ล็อกแน่นอยู่คือเก่าเพียงแต่เฮาบิดอันนี้บ่ได้ซื่อๆคลายน็อตตัวหนึ่งแล้วก็พักใส่กันเท่านั้นครับ
ครับ
มาก่อกวนแต่เช้า
<laughs>
<laughs> พอดีกำลังกลับมาจากชัยภูมินั่นล่ะ
หยุดครับพอดีมื้อนี้หยุด
อ๋อ
บ่ได้หยุดดอกเข้ากะดึก เข้างานกลางคืน
อืม
นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจครับ แผงโซลาร์เซลล์หรือว่าเจาะบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ บริการหลังการขายครับ มีปัญหาอหย่างก็โทรหาเพิ่นเพิ่นก็มาเบิ่งมาแก้ปัญหาให้ครับพี่น้อง สำหรับช่างหมีโซลาร์เซลล์ครับ 0801077715 ครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ระยะทาง อยู่ไส ต้องการเจาะบาดาลหรือว่าต้องการโซลาร์เซลล์ สอบถามช่างหมีได้ครับพี่น้อง ถ้าบอกว่ามาจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งหรือว่า FC บ่าวโทนช่างหมีพิจารณาราคาพิเศษให้ครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับพี่น้อง บริการดี คุณภาพครับ ถ้าจะเจาะบาดาลน้ำบ่ออก
น้ำบ่ออกบ่ได้คิดตังค์
นะช่างหมีว่าบ่คิดตังเลย หรือว่าท่านใดที่เคยเจาะมาแล้วน้ำไหลคอยน้ำบ่ออกออกแน่บ่ออกแน่ แก้ปัญหาด้วยช่างหมีได้ครับช่างหมีเพิ่นมีเครื่องตรวจ วัดหาตาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ GT 200ครับ ตั้งแต่เจาะมาบ่เคยพลาดครับพี่น้อง มีน้ำแล้วก็น้ำหลายครับ 10 คิว 20 คิว 30 คิว มีให้เห็นครับ ในบ่อบาดาลที่ช่างหมีเพิ่นเจาะบ่ได้คุยโอ้อวดครับพี่น้อง บ่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ครับของพวกนี้ เนื่องจากเฮากับพบกับพ่อกับตัวเองมาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับบ่อนี้ก็13 คิวครับ น้ำ บริเวณแถวบ้านนี่น้ำก็ประมาณนี้แหละครับ 7-8 คิว แต่บ่อนี่ช่างหมีจัดให้13 คิวครับพี่น้อง ช่างหมีโซลาร์เซลล์ครับ สอบถามได้ครับว่าสิเป็นแผงโซลาร์เซลล์บาดาลหรือว่าโซลาร์เซลล์ไฟบ้าน โซลาร์เซลล์โรงงานเนาะครับเนาะก็สอบถามได้ตลอดครับ เพิ่นมีเครือข่ายมีทีมงานของเพิ่นเนาะครับพี่น้องสอบถามเพิ่นได้ครับ 0801077715 ครับ มื้อนี้ยังบ่มีแดดครับ เดี๋ยวมีแดดก็สิปั่น น้ำใส่ ปลาเขาไว้ครับให้มันแซ่เขาเนาะพี่น้องเนาะหญ้าสิได้บ่เกิดเขากำลังงามเลยครับ กำลังขึ้นงามเลยหญ้าก็บ่ทันมีครับ เป็นการหว่านที่ถืกช่วงแห้งครับพี่น้องเนี่ย ถืกช่วงถืกเวลาแห้งครับ เขาขึ้นเสมอดีครับ สำหรับผู้ใด สงสัยว่า บ่อ น้ำสูบใส่หน้าผู้ใดก็คือหน้าปูหน้าหญ้าเพิ่นเนาะครับเนาะ สูบใส่ก็ ปล่อยจากงานนี่ลงงานพุ่นไปเรื่อยครับ ถอดถอดถอดกันไปครับ แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกอยู่ครับอัดใส่งานเดียวไปก่อน
เวลาเขาเคลื่อนย้ายขานี่ใหม่ เพิ่นก็ปรับศูนย์ใหม่ แต่ว่าถ้าเฮาเทปูนมันก็จบ
แม่นครับ นี่ผมก็ย้านมันทรุดอีกอยู่ดอกขานี่ เวลาฝนตกต้องมาเบิ่งทางน้ำแล้วนี่ ต้องหาคลองน้ำลง บ่ให้มันไหลมานี่ ซั้นทรุดอีกแท้นี่
เพิ่นเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
เนี่ย ปรับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อย
เรียบร้อย บ่ยากครับ เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ แค่มันขยับ บ่ได้สูนมันซื่อๆ โอ้ งามครับพี่น้อง ข้าวออกงาม มีน้ำแช่ นี่ ถ่าแต่ปลาครับพี่น้อง ถ่าแต่ปลามา ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจต่างๆ นานา หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณช่างหมีโซลาร์เซลล์ครับ ที่เขามาแก้แผงโซลาร์เซลล์ให้เนาะครับเนาะ กะผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับพี่น้อง 0801077715 ครับ ช่างหมีโซลาร์เซลล์ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ